แล้วเจ๊ปูต้องคีย์ใหม่
Standard
แต่ลงไปทางโน้นแล้ว
เยอะเยอะ
ก็ฝั่งนู้นมันไอ้นี่ไงนอนห้องละสองคนอันนี้มันเป็น
แล้วต้องเข้าบัญชีชื่อตัวเองไหมหรือต้องบัญชีเจ๊ปู
ก๊อฟพี่ปรึกษาไอ้นี่นิดนึงว่ะ ดูเนี่ยคิดว่าขายได้ป่ะ
ที่ตัวเองนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะ แค่ดูไว้
Standard
เออลมพัดนะ
อืม
วันนี้เริ่มไม่เป็นเจ๊ปูต้องเลือกเนาะ
เย็นหน่อย ลมไม่พัดร้อน
เมื่อกี้หนูวิ่งเข้าห้องน้ำไปแต่ไม่ได้ฟอกสบู่หรอกแค่อาบน้ำเปล่า
ฮะทำอะไร
อาบน้ำเปล่า
อาบไหมอ่ะ
มันร้อนมัน
มันมีเหงื่อ แต่เหงื่อใส่เสื้อตัวเดิมก็ยังเหม็นเหงื่ออยู่ตัวที่
อ่ะ
ร้อน
วิดีโอหมดอายุแล้ว เดี๋ยวดูในเครื่อง
อ่ะกรอก
วันที่วันเดือนปีเกิดกรอกไม่เป็นเลยไง
เอาของเธอมา อ๋อไลฟ์อยู่เหรอ่ะ
เอากรอกเลยสิ
เกิดวันเดียวกันเนี่ย
แค่นะที่ยงที่อยู่กรอกเอาเองเถอะ
เกิดวันเดียวกันเนี่ยกรอกกันไม่เป็นเลยใช่ไหม
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะ
เกิดวันเดียวกันและปีเดียวกันด้วยป่ะ
ไม่คนละปีก็ปีเดียวเจ๊จุ้งกันแหละแหม
คนละปี แหม กับไอ้อะไรวะไอ้ปูได้สอง
ไหนก็กรอกเอาสิ
อำเภออะไร
ขวบแล้วนะที่มาแต่งเราอ่ะ
พระนครศรีอยุธยาภาษาอังกฤษเหรอ
นะ
จะปีเดียวกันก็ได้นะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ไม่เจอของก๊อฟไม่อยู่
ภาษาไทย อำเภอพระนครศรีอยุธยา
ใช่ป่าวะไม่รู้จำไม่ได้ไทยหรืออังกฤษก็ไม่รู้ นานแล้ว
อ้าว
อ่ะ
อะไร
ภาษาอังกฤษ
แค่สองปี
เชีย
มันเหมือนจะเต็มอ่ะ
เอ๊ะทำไมมันไม่เหรอ ต้องโอนออกอีก
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษ
เหมือนจะเต็มตอนนี้มันน่าจะได้แค่สี่สิบนาทีเองไหม
อยุธยาเลยเหรอ สั้นๆเลยเหรอไม่ต้องพระนครเหรอ
ไม่ต้อง
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวสิบสี่สิบ นาที
H H เหรอ H เหรอ
เธอต้องโอน
ถ้าถ่ายวีดีโอ
H A Y A
A
ต้องโอนออก
อืมแรงได้แล้วเชีย
เอาโทรศัพท์ให้
เอาพิมพ์บ้าน
อะไร
ฉันหน่อย
เลขที่เลย
ที่ หกทับสิบสี่
เดี๋ยวฉันเอาแท็บเล็ตโหลดแอปนี้โอนใส่แท็บเล็ตก็ได้
หมู่อะไม่ต้อง หมู่อยู่ข้างล่างไม่มีไม่มีหมู่ก็ได้ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวมันหนักมือถือ
ไม่ต้อง
ถนนอูทอง
ก็เก้าหกทับสิบสี่
ห้องน้ำ
ที่อยู่หกทับสิบสี่พิมพ์สิพิมพ์เอาพิมพ์
เธอถามพนักงานเลยปะ
ถามไหม
หกทับสิบสี่เหมือนเดิมเหรอ
เซเว่น
เออ
สี่
ตอนนี้เหรอ
เอาไม้ไหมไม้ไหมไม้เรียวไหม
มามามา
อูทอง
แม่เป็นอ้าวภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
จริงเหรอ
เกิดนะภาษาอังกฤษแล้วยังจะพิมพ์ภาษาไทยอีกตีมือตายเลย
<laughs> ถนนอูทอง แล้วจะพิมพ์ว่าอะไรอูทองรถไง
ผิดที่มึง ไม่ไม่ได้แล้ว
อูทองรถไง
เขาไม่ให้
มันให้พิมพ์ภาษาอังกฤษเหรอ อู
แล้วขีดไปไหนวะ
รู้ไม่ยอมผมเลยนะ
ขีดอะไรอ่ะ
อะ
ไม่ยอมผมนะ
ต้องเออ
ไม่ยอมแล้ว
underscore เหรอ
อ้าว
ปล่อยแล้ว
ขีดตรงนี้ตัวอี
ตะโกนจะยอมผมแล้วนะ
ฮะ ตะโกอะ
เออ
ยอมแล้วยัง
ยอมแล้ว
ใครย้อมตะโกน
ตะโกมึง
จากขาวมัน
โอ้ก็ข่าวมากกับแม่อีก
ดำเลย อาจ้า
นี่นี่
จากขาวเป็นแดง
อยากสูงแค่ว่าใครรู้ยังว่าใคร
เฮ้ยเขาปีอะไรวะ
ปีอะไรยี่ไม่รู้แค่ปีอะไร
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
ไม่รู้เขาปีอะไร
อ่อนกันเล่า
นะ
เออ
แล้วไม่เอาไอ้นี่เหรอตำบลอะไรเลยเหรอ
เรานี่หกเจ็ดแล้วหกเจ็ดหกแปดแล้ว
ถนนอูทองอย่างเดียวเลยเหรอ
เขาบอกเขาไม่แก่เขาไม่
โหลดไหมเราว่าเราแท็บเล็ต
ใช่ไหม
เออเขาเยอะอายุน้อยกว่าเรา
มาโหลดแบบนี้
อ๋อไม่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 ถามหรอกเยอะไม่เยอะอย่าเรื่องมาก
เอาแท็บเล็ตมาก็ได้วางอยู่ตรงนั้นนะ
มันต้องติดตั้งแอปปะติดตั้งเลย
ไม่เจ็บตายไปอยู่บ้านนะ
ใช่ต้องติดตั้งแอป
เออติดแอป
อะไรก็เรื่องเนี้ย
เชื่อม Wi-Fi อยู่แล้วแหละ
อยู่บ้านไหน
อยู่อยู่ อยู่พี่อินไง
อีตึก ฮะ
ความอยู่พี่อินให้เลิกขายของให้ไปอยู่นู่น
บิ๊กอิน
เออ
ไปอยู่ไม่ได้หรอก
ไปอยู่ไม่ได้สิ
ยู เอส ดีนี่คือถูกแล้ว
เอา
ไปอยู่
ใช่ไหม
ทั้งหมาทั้งแมว
นอนวันเดียวเอง
ไม่ใช่เขาอยู่เขามีห้องให้อยู่นอน
มีห้องกันเหรอ
ให้คนไป
โดนนะ
นั่งนั่งนอนนอนๆเนี่ย
นอน น่ะเขาทำอะไรล่ะ
คนเคยขายของก็ไปนั่งนั่งนอนนอน
อ่าให้พักอ่ะพักพักผ่อน
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลากินนะ
เหม็นเหงื่อ
แต่เขาเนี่ย
จะมี มีคนเอาไปให้กินเนี่ย
โหลดยัง
ฮะ
เดี๋ยวเวลา
มีแม่บ้านเขาทำอาหารให้กินไปอยู่ทุกวันเดียว
โอ
เอามา
ก็
้
ฉัน
ย
ทะเลาะเขา
โหลดให้
เอสดี ข้างหลังไม่
เลยว่า
ตายตายตาย
ได้ใช้
แม่บ้านเดียวดูแลเอาใจใส่กูกลับบ้าน
ตาย ตาย เหรอ
เขาให้หยุดขายพักผ่อนแล้ว
เนียนเลยอะใส่เสื้อสีฟ้า
มีเขาเคยที่เจ็บเขาทำอย่างเงี้ยเจ็บชีวิต
ลูกบัตรก็สีฟ้าอยู่
เออ
ทำ
เนียน
เห็นดีใจเห็นเมียเขามานั่งหน้า
ให้เขาพักผ่อนแล้ว
ทำหาย
บ้าน
นั่นแหละลูกเขาทำเยอะ
ไง ที่ไปด
สามคนูเขานะ
หมดแล้ว
ไอ้ก๊อตไป
ลุยกันเลย
อืม
ดูใครวะ
ก็ให้ให้เขา
สบายเขาแล้ว
วันนั้นที่ไปดู
หยุดพักเลยอ่ะ
มันผิดล้ออะ
เขาก็ดีนะเหลือเจ็บกู
ต้องติ๊กโอ้นะ
ไปดูไอ้ตีชัยนรงค์อ่ะบัตร
ตัวก็ทำตัวลูกเขา
ไปอยู่ในห้อง
บัตรประชาชนหาย
มันทำงานอะไรวะ
เขาไม่เกี่ยวกัน
เจ้าหน้าที่บัญชีไง
นี่ก็นั่นนะสโตให้หยุดพักแล้ว
อืม
นี่ตัวเอง
ยังไม่อยาก
ตัวเองอยาก
อยาก
พนักงานเอกชน
อิจฉาอยาก
มีไหม
ขายดีแล้วอยากจะขายของพูดมันพูดนี่เขาโมกันมัน
พนักงานบริษัท เจ้าหน้าที่บัญชี เรียกอะไรกันนะ
ไม่เจอ
จาน
รู้ว่า
ดูสิ
ขายดีแล้ว เราคือสบายแล้วคือ
เออก็จะไปไหนวะ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
วส
เรียน
ไม่สบาย
มัธยม
วส
ไม่มีอ่ะ
เราปวดปวดเมื่อยเนี่ย ต้องนวดบ้างอะไรบ้าง
อย่าตีได้ไม่มาครึ่งนึงเนี้ย
ได้
คนเราอายุมากแล้วต้องนวดอะไรบ้าง คือ เรากำลัง
เย็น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 เปิดแอร์ไว้เย็น
สี่โมงวันนี้คนเยอะปู
เออ
นั่งกินเหล้า
น่าจะเล่นได้แหละอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เล่นได้แล้วเขาเอาไปหมดเลยเนี่ย
ก็ได้อยู่อะก๊อฟมันอยู่ตรงไอ้เนี่ยจะพาเจ๊กุ้งไปปะล่ะอยู่เอ่อตรงป้อมตำรวจที่ข้ามทางรถไฟมา
แล้วเขาลากไปปุ๊บแล้วเขาก็ปล่อยปล่อยปล่อยไหลตามน้ำกลับมา
อืม
เออ
คือ
ตอนแรก
เซเว่นอะ
สอ
ตอนแรกตรงนั้นเป็นหัว
ซื้อเบียร์มากินกันด้วย
พอขากลับด้านนู้นจะเป็นหัว
เดี๋ยวเลี้ยง
เออ
ไปก่อนไหมล่ะ
ไม่เอา
แล้วมันก็อีกครึ่งชั่วโมง
มันปรับไม่ทัน นี่มันบักนี่มันสามโมงครึ่งแล้ว ครึ่งชั่วโมงไม่ทัน
จะไปซื้ออะไร
ไปเซเว่น
เอาอะไรอ่ะ
ซื้อเบียร์
โอ้ย
โอ้ยอยากกินเบียร์เดี๋ยวก่อนก็ได้
อ้วน เดี๋ยวอ้วนรีบปอยเดี๋ยวกินเบียร์
เดี๋ยวต้องซื้อตอนเย็น ตอน
โดนล็อก
รี
เย็นตอนเย็น
เป็นไงกุ้งโดนล็อก
รีสอร์ทไม่มีขายเหรอ
รีสอร์ทไม่มีขายเหรอ
ไก่
มีนะเจ๊กุ้งมันจะไปซื้อ
แพง
เออแล้วเดี๋ยววิ่งวิ่งยาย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 
อย่างอื่นด้วย
และเมื่อกี้
กุ้งอ่ะ
แวะเซเว่นกี่ครั้งกี่หนปั๊มเปิมทำไมไม่ซื้อ
เออมันไม่ซื้อมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
มี เขาบอกว่าแถวนี้มี
เถียง
เขาบอกว่าแถวนี้มี เดี๋ยวค่อยไปซื้อตอนเย็น
เออ
กินตอนเย็น
ร้าน
เออแล้วไง
ร้านค้าก็มี
แล้วจะรีบไปอะไรตอนนี้เราเราก็เล่นให้สนุกก่อนอย่าเพิ่งเมา
ยังไม่ไป
โอ้โห
แล้วมัน
เดี๋ยวมีคนช่วยเมาไม่ต้องห่วง
ตอนเย็นคืออย่าเพิ่งมา
คนช่วยเมาเขาไม่ได้ขับรถจับเดี๋ยวเมาด้วยเดี๋ยวเมาด้วย
ไม่ได้ห้ามนะ ไม่ได้ห้ามใช่ไหมเจ๊
เดี๋ยวก่อน
กุ้ง เมลี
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 ไม่ไม่ถึง
มานี่มานี่
เดี๋ยวจะกุ้ง ไม่กุ้งไม่ถึงลำยองแค่สปายสี่ขวดก็ไปแล้ว
มันบ่นทั้งวัน
เวลาหมด มันก็มีหลักฐานด้วยว่าใครทำตัวหน้าบด บดเอง
ลองมือทุเรียน
เอาแล้วใครมาเจ๊
โอ้โหเขาพูดตั้งนานแล้ว
ทุเรียนอร่อย
ประชากรสอง
อร่อยนะ
ประชากรสอง
ลองยัง
การสำคัญ
ลองลองยัง
กินเลย กินเลย
ไอ้อ้วนอ่ะ
อันนี้บอกหนูใช่ไหม แล้วหนูจะได้เข้าไหมล่ะ
ไม่ต้องเข้าหรอก
เออเฮ้ยรุ่นใหม่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยดิจิตอลข้างในด้วยนะเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ฮะ
อ่า
เออ
ถ่ายเลยถ่ายคนนู้นแหละ
ไม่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 ได้ถ่าย
อ่ะติดต่อเซลล์ครับ
ทางนู้นเลยค่ะ
ติดต่อเซลล์ด้านซ้ายมือครับ
ทางนู้นถ่ายอยู่เลยค่ะ
รู้แล้วแม่
ติดต่อเซลล์ได้เลยครับ เดี๋ยวเซลล์แนะนำให้ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช้กล้องมือถืออย่างเดียว
นี่มันหนักใช่ไหม
แต่เดี๋ยวมันมันเบาขึ้นแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่นะใช่ป่ะแต่มันเบาขึ้นแล้วนะแต่ก่อนเปิดพันสองนี่แม่งหนักขึ้นเลยนะ
บรรยากาศวันนี้นะครับ จับสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ GoPro ใช้ โทรศัพท์มือถือ ผ่าน แอป
หน้าเต้าหูติดแล้วเป็นเหงื่อเป็นไฟ
เออไม่แหละ
ไม่เช็ดหน้ากล้องเลยอะ
ไม่เหงื่อหน้าหน้าตัวเองอะไร
ปั๊มหน้ามันเบลอข้างหลังชัดเลย อันนี้หน้าเบลอหลังชัดอ่ะ โอ้แต่ขาวขาวไป
มีทุกอย่างโดเรมอนตัวเนี้ย
อะไรไว้นั่นมันเดินอะไรของมันเดิน
คนบ้า
บ้า บ้าไปแล้ว
คนบ้า ถ่ายอะไรหมดก็ไม่รู้ช่างถ่ายจ้าง ถ่ายไม่จ้าง
ตอนนี้ตัวนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หลุดไหมล่ะ
เออ เจ็ดพันสองมันก็เป็นตัวเกือบบนแล้วนะบนแล้วนะ มันแต่ก่อนมันดีเจ็ดร้อยดีเก้าร้อย นะถ้าจำไม่ผิดเออ
สาม สอง ห้าหกศูนย์
ก็เอามาดู ฟิล์มหรือเปล่า
ฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์ม
เอ้ย
ฟิล์ม
บ้านเราก็ฟิล์มนะ มีฟิล์มสองแบบแบบแก๊
ฟัง สมัยที่แต่งแต่งแต่งนะ
ก็มี แบบ ฟืดก็
เขาเอาไปถ่ายรูป
แม่มัน
ไม่เปิดนะ
มันไม่มีฟิล์มขาย
ดำปีเลย
เลยได้ภาพดำปีเลย หน้ากล้องไม่เปิดพอจะมาล้างอะเฮ้ยภาพกูทำไมดำอ๋อไม่ได้เปิดอีหน้ากล้องมันมีมีตลับปิด
ฟิลเตอร์
เออ ลืมเปิดหน้ากล้องเตะกันก็โอ้ยห่า
งานแต่งใคร
แต่งแม่
แต่งแม่ แต่งแม่แต่เจ็กถ่ายนะ
เฮ้ยแต่กล้องฟิล์มก็ยังคลาสสิกนะ
พอจะ
ถ้าฝีมือถ่ายดีๆอะภาพ
ไม่ก๊อฟไปรื้อว่าไปอยู่ตรงไหนวะยังอยู่อ่ะ
สวยนะเว้ย ไอ้พูดจริงแต่ว่าฟิล์มหาซื้อยากหน่อย
กล้อง
กลับมาแล้ว
ก็ต้องเป็นโกดัก
เริ่มกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วฟิล์มกลับมาแล้ว
ต้องเป็นโกดักกับฟูจิอ่ะไอตัว top top หน่อยอ่ะ
ไปหมด
แต่ก่อนมันม้วนละแปดสิบกับร้อยกว่าต้องซื้อร้อยกว่ามันถึงจะแบบดีๆหน่อย
พังไปแล้วกูว่าใครก็ยืมไปพัง
อยู่กับเจว่ะ
ไม่รู้
คนกำลังฮิตเลย
แต่ที่ชัวร์ๆที่ที่ชัวร์ๆที่กล้องหมุนเองอ่ะ
ต้องล้าง
ยังมี ซื้อที่โคราชตอน
หมุนแป๊ด
แป๊ดแป๊ดเก้าสิบเก้าบาท
เนี่ย
ลงทุนซื้อเลยพกตังค์มาหลายร้อยนี่
เปิดร้านไหม
ร้อย
ซื้อกล้อง
มาเที่ยวโคราช
แต่แต่แต่ถ้าเอามาละเอาฟิล์มมาล้างดิจิตอลแทนอะไรเงี้ย
อืมเขาไม่ล้างเขาสแกนสแกนที่ร้านรับสแกน
เก๋ใกล้เคียงกับ
เอาฟิล์มมา
กล้องกระดาษ
เอาฟิล์มมาเหรอเอาฟิล์มมา
กล้องฟิล์มนี่แหละ
แต่ฟิล์มอะถ้าเอามาสแกนจริงอะนะ ได้ได้ได้ถึง แปดเค นะ
ที่ร้าน
ถ้าทำดีๆอะ
ใช่
ทำดีๆได้ถึง แปดเค นะ
ความละเอียดอะเหรอ
ใช่ ทำดีๆเพราะมันจะสแกนซ้ำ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 มันจะเป็นโปรแกรมอ่ะ มันจะสแกนซ้ำซ้ำจนได้ full frame แปด
ไม่เอาออกหมดนะ
เค
ฉันเยอะจังเลยอะเธอแล้วเธอจะโอนออกยังไง
แปด เค เลย แต่ว่ามันแพงค่าทำ
ไม่งั้นเธอต้องโอนเอาไปไว้ในแอปก่อนอะ
ว่ากล้อง
ใช่ไหมล่ะมันพักแอปไว้อะ
จำ
เอามาดูเดี๋ยวเธอของป้า
ก็ต้องโอนเข้าโทรศัพท์พับ
ใช่พักไว้แอปก่อนอยู่ในแอปก่อน
อยู่ในตู้
เออ
กล้องฟิล์ม
แล้วค่อยเลือกลงโทรศัพท์ถ้าลงหมดไม่ไหวหรอกหนักโทรศัพท์หนัก
เราก็กล้องฟิล์มแบบ มีของเตี่ยก็เป็น
ลงในแอปก็หนัก
เนี่ยคล้ายๆอย่าง
ฮะ
อัตโนมัติ
ลงในแอปก็หนัก
เงี้ยนะ
ก็นั่นแหละลงในแอป
ถ้า
ตัว
ก่อน
ถามว่า
เท่านี้
ถ้า
ทำไมถ่ายรูปกล้องดิจิตอลสวย
จากแอปลงมือโทโทรศัพท์
ก็เป็นเด็ก
มือถือเออ
อ่ะ มันก็เหมือนคูณสองเลยนะ
กล้องฟิล์มมาก่อนโตทันกล้องฟิล์ม
ใช่
เออกล้องนักข่าว
ก็ทันทุกคนแหละโตทัน
อืม เฮ้ยไม่ไม่หมายถึงว่า
ก่อนก็เป็นนักข่าวไอ้เนี่ยไทยรัฐ
ไอเด็กรุ่นใหม่ๆมันไม่รู้ว่าเราทันกล้องฟิล์มไงแล้วถ่ายออกกล้องดิจิตอลโคตรสวยแล้วมุมเมิมได้หมดน่ะ
ก่อนก็เป็นลูกน้องตานั่นนะ ตาซ้อนน่ะ
อืม
เฟรมได้หมด
ไอ้ที่ไอ้ที่เอาไปนี่คือลบจากในนี้ออกแล้วใช่ไหม
ตาซ้อนตา อะไรอะ ที่หลังบ้านน่ะหลัง
เออ
ไม่
บ้าน
แต่
เอา
ลบใช่ไหม
คนตาอะไร
ใช่บางอันวิดีโอเธอมันหนักไปอ่ะ
แต่แต่จับเดี๋ยวนี้ รู้สึกดีตรงไหนรู้ไหมพูดรู้สึก
อืม ถ่ายยาวอ่ะ
วิดีโอหนักไปอ่ะเยอะไปหมดเลยอ่ะฉันเอาแต่ไอ้ที่
ดีตรงมันเบาขึ้น มันไม่หนัก
มันไม่หนัก
มองเห็นว่าเป็นเป็นเป็นไอ้เนี่ยฉันอะ
เออ
มันดูมันดูเทอะทะแต่มันไม่หนักอย่าง
เก็บไว้ตัดต่อ
มันมันเอ่อมันไม่หนักเหมือนแต่ก่อน
ที่คิด เออมันไม่หนักเหมือน
แต่ก่อนนี่แม่งกิโลว่าสามโลแม่งแค่ถ่วงคออยู่
อ๋อยังโหลดอยู่ยังโหลดอยู่ ยังโหลดอยู่
มันต้องถ่ายก่อน
แล้วแถม แล้วแถม
นี่ไง
ใช่ไหม
โหลด
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ซูมนะต้องเป็นกระบอกยาวๆอย่างเงี้ยมันถึงจะอันนี้กล่องเล่นแค่นี้ก็เอาได้แล้วอะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ดูมันพัฒนาเลนส์ขึ้นนะ
แหม
ให้เลนส์สั้นขึ้นแล้วระยะโฟกัสดีขึ้นอ่ะ
บัตรประชาชนปากแสดงเชียว
อ้าวไม่ได้เลย
น่าน่าจะดี
ใส่เสื้อสีฟ้าเสือกลืมไปว่าบัตรประชาชนขอบมันก็เป็นสีฟ้าเสื้อกูเป็นสีฟ้าก็เป็นสีเดียวกับบัตรประชาชนเลย
ปากแสดงเลย นึกว่าไปกินเลือดที่ไหนมา
<laughs> ไอ้ยาตายด้วยมุนด้วย
กูก็บ่นกันอยู่สองคนเนี่ยแหละพี่น้องเนี่ย บ้า อันนี้จดทุกอย่างเลยเนี่ยเราคงรหัสจำได้อะ
ของเล่นก๊อปมันเยอะนะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เยอะเป็น
อะไรก็ไม่รู้
ของมันต้องมี
เต็มเลยเต็มเนี่ยโต๊ะขนาดเนี้ยเต็ม
ไอไอคำว่าของมันต้องมีเนี่ยแหละมันหมดไปเยอะแล้ว
หมด
<laughs>
อ๋อต้องใช้มือถือหนูส่งเหรอ
เงินเราบอกให้เก็บเก็บไว้มั่งแล้วไปหมด
ใช่ เออ
ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องไหมเนี่ย
จะมาแล้วเคอรี่มาแล้ว
เดี๋ยวคนรีมาแล้วแม่ก็รับไปสิ เดี๋ยวห่อหนึ่งมาเบาวิว
ถ่ายแล้วมันค้นหาในไฟล์ไหนวะ
เลย เนี่ยห่อเล็กๆขนาดเนี้ย ชิ้นนิดชิ้นหน่อยอะไรเนี่ยนี่นี่ก็มา
ในกล้อง
นั่นแหละนั่นแหละ
ชิ้นหนึ่งเนี่ย
นะ
ไฟล์เนี่ยไฟล์
เราเขย่ากัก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 อยู่
นั่นแหละไฟล์
ที่ถ่ายแล้วนะ
เออ
แต่เลือกซื้อของงานได้ดีอยู่
แหมไม่เชื่อเจ้าของเครื่องก็จะเชื่อใครเนี่ยไปที่นี่ข้างบนเนี่ย
มาจากจีนทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
รูปภาพ
รูปภาพ
ลาซาด้าเหรอ
อืม
นี่นี่
ลาซาด้า
เนี่ยถ่ายมุมแล้วมันเป็นแบบนี้เนี่ย
ได้งานดีอยู่บางบางทีสั่งมาได้งานเละไม่โอเค
ใช้ได้เหรอมุมเนี้ย
โดนบ่อยๆอยู่
มันกลับ
ผมดูแล้วดูอีกเลยนะดู
ได้ไหม
ต้องต้องไปที่นี่ก่อน
หลายๆหลายๆโพสต์อ่ะ
อืม
แม่งส่งไปงั้นแหละรำคาญ
ตตอนถ่ายทำไมไม่ปรับมุมกล้องให้ดีให้มันเป็นมุมของมันนะมีมุม
เออเลือกเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่ง
แต่อันไหนที่อยากจะได้เร่งด่วนอ่ะก็จะหาแบบที่แบบ
แล้วก็แบบ ไม่มีเลยเอกสาร เอกสารมีป่ะในในเนี้ย
ในไทย
นี่ก็ใส่เสื้อกั๊กคีนละคนละตัว
ม แต่มีหน้าเดียวหน้า
ก็หน้าเดียว
ก็พี่ถามหน่อย
หน้าหลังไม่มี
กล้องเนี่ย
มีบิล
แบบที่เรา
ผลิต
มีป่ะ
ไป
ฮะ
พี่แค่อยากรู้ว่า
ประจำมันนะ
ได้
มีบิล
option ไทยกับ option ต่างประเทศเนี่ย
หรือ
กลัวตกน้ำอ่ะ
หน้าธนาคารหรือหน้าทะเบียนบ้าน
มันมี เติมบ้างป่ะต่างประเทศอาจ
มีไหม
มีทุกมี
จะแบบ full option
ครบหมดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเลือกอย่างใดอย่าง
กว่าป่ะ
นิคอน
หนึ่ง
เย็น
ผลิตที่ไทยที่เดียว
เลือกมาแล้วก็ใส่อันเนี้ย
ไม่ไม่หมายถึงว่า option ที่ขายอะในไทยกับต่างประเทศอะ
ค้นหาไฟล์ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ไอเนี่ยจะมูสมมติต่างประเทศมีสี่ option ขายในไทยอาจจะเหลือสามอย่างเงี้ย
อืม
ไม่นะเท่ากัน
ไหนหาเลย
มีกั๊กไหม
ไม่มี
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 เต็มเหมือนกันหมด
เต็มหมดกันหมด
เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะทะเบียนบ้านเหรอ
แต่อยู่ที่โปรโมชั่นการขาย
ทะเบียนบ้าน
แค่นั้นเอง
แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ไอ้ค่าสาธารณูปโภค อะไรก็ได้หรือหน้าบุ๊กแบงก์
สมัครไอ้นี่เหรอ
หน้าบุ๊กแบงก์ก็มีว่ะ
อืม
ลายมันจะปีก่อน
มันไม่เหมือนแบบโทรศัพท์มือถืออะโทรศัพท์มือถือ
เสีย
ถ้าไปขายอเมริกาก็จะต้องเป็น license ของของอีกอย่างหนึ่งของขายทางเอเชียก็อีกอย่างหนึ่ง
เรื่องไปเล่นของคนอื่น
อันนั้นของมือถือ
อืม
มันก็เลยต้องเอาคนที่ยังไม่เคย
พี่เลยแค่อยากรู้ไงว่าไอเนี่ยมันมันต่างเหมือนอย่างนั้นไหม
ไม่อะ
นี่นี่นี่
ไม่ใช่ไหม
อืม
เรียนบ้านใครวะ
อะไรอะหาเหาเหรอ
เรียนบ้านใครวะ
โอ้โห ไปดึงทำไมวะไอ้นี่ก็
ก็แค่เส้นเดียวเนี่ยนะของแกนะกี่เส้น
ไอ้ ก็บานเลย
เรายังไม่บ่นเลย
โอ้ยทำไมบ้านนี้เขามีกันหมดทุกคนแล้วไม่มี
เชย
เชย
เออมีเราก็มี
ก๊อฟก็มีไก่ก็มีไก่เส้นยาวเหยียด
เขาต้องมีการเขาต้องมี
แหม เธอมีตั้งหลายเส้นเนี่ยเราเนี่ยเพิ่งมีเส้นเดียวเนี่ย
ของมันต้องมีเขามีกันทุกคน
บอกผมไหมป่ะ
หืมใคร
ของมันต้องมี
เป็นแต่โขกทำไมอะผมผมหนูสีนี้อยู่แล้วโกกเพื่ออะไร
ครึ่งแล้ว
ปิดผมขาว
อืมอันสีนี้สีนี้มันปิดอยู่แล้วไงสีนี้มันกลืนอยู่แล้ว
เมมไม่พอนะ
กลืนตรงไหนวะ
ฮะ
เมม
กินเข้าไปอะ
มันกลมกลื
สี่โมงเขาจะออกแล้วนะ
มันน้ำตาล
โอ้ยหาไม่เจอว่ะ
เนี่ยเยอะเลยเนี่ย
กล้อง
เห็นไหมสีมอง
กันน้ำมันอะ
อันนี้กัน
อันนี้กัน
อันเนี้ยลงไม่ได้
เนี่ยซิมให้ดูเส้นนี้เนี่ย
เล่นแน่
ขาวเห็นแล้ว
ดึงเลยดึงเลย
สีขาวโดดเลยปูเนี่ย
อย่างเงี้ยมันหมดกับของเล่นเยอะแน่เลย
นั่นน่ะ
ดึงให้ถึงรากสิเฮ้ยอย่าดึงลอยๆกำลังคันเลยอ่ะโอ้ยดึงเร็วๆคัน